กันดีขอบูชา ปวงข้าขอบูชาด้วยศรัทธา อันเลื่อมใส ในคุณหลวงพ่อมุมพระอาจารย์คู่บ้านคู่เมือง ลือเรื่องดินอีสานพระอาจารย์ชาวไพรบึง ไพรบึงแดนอำเภอจัดภาษาเป็นสี่เผ่า เผ่าหนึ่งภาษาลาว ชาวอีสานของพวกเฮา เผ่าสองภาษาสวย กวยนางวงจำแองือ เผ่าสามภาษาเยอ จีลุงไห้อ่อนจาโลย เผ่าสี่ภาษา เขมร แม่เอาบองพระโอนพ่อคะเนีย เชิญเธอชนสีเผ่า เขามากราบหลวงพ่อมุม โอ้นอพี่น้องเรา ชาวไพรบึงทุกทุกท่าน มาน้อมนมัสการพระ อาจารย์อันศักดิ์สิทธิ์ จิตใจ ก็เบิกบานได้กราบกรานหลวงพ่อมุม